สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอในส่วนของข่าวสารบ้านเมือง นะครับแล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูแนวข้อสอบตัวนี้กันเลย ในข้อที่หนึ่งครับก็จะเอาใจนะครับสำหรับกลุ่มที่จะสอบข้าราชการครูนะครับเป็นพิเศษก่อนเนาะในข้อนี้เนาะส่วนข้อต่อไปก็ สำหรับสอบข้าราชการหลายๆสาขาก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าสพฐเนี่ยเร่งขับเคลื่อนนโยบาย Quick Win นะครับเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่เจ็ดวาระของนโยบายดังกล่าว นโยบาย Quick Win นะครับก็จะประกอบไปด้วยเจ็ดวาระเร่งด่วนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยความปลอดภัย นะครับความปลอดภัยของผู้เรียน หลักสูตร เขาเรียกว่าฐานสมรรถนะนะครับแล้วก็ข้อมูลใหญ่หรือว่า Big Data นะครับแล้วก็การขับเคลื่อน เกี่ยวกับความเป็นเลิศด้านการอาชีวะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็การพัฒนาทักษะอาชีพ การศึกษาตลอดชีวิตนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการพิเศษนะครับหรือว่าผู้ที่มีความจำเป็นพิเศษนี่คืออ่า Quick Win นะครับหรือว่านโยบายเร่งด่วนเจ็ดวาระ ในข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ ความปลอดภัยของผู้เรียนมีครับ หลักสูตรฐานสมรรถนะมีครับ พัฒนาทักษะอาชีพ มีนะครับแต่ข้อนี้ มันไม่ใช่ตลอดหลักสูตรครับเป็นตลอดชีวิตนะฮะ เป็นตลอดชีวิตครับตอบข้อสี่ครับนโยบาย Quick Win ที่ไม่ใช่ก็คือ การเรียนรู้ตลอดหลักสูตรนะครับแต่นโยบายเร่งด่วนเขาใช้การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับเพราะการศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดครับเรา ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการนะครับก็คือท่านตรีนุชเทียนทองเนี่ยก็ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วย นะไม่ใช่ว่าคนที่จะมาเรียนแต่ในระบบอย่างเดียวนะครับก็มีการศึกษานอกระบบด้วย นะรวมไปถึงโฮมสคูลอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นการศึกษาตามอัธยาศัย นะครับก็คือช่วงวัยต่างๆสามารถเข้ามาเรียนได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักเรียนที่อยู่ในช่วงวัยเด็กวัยเด็กเนาะ มาดูในข้อต่อไปนะครับเขาถามว่าวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติตามข้อใด ข้อนี้ครูก๊อฟ ตั้งโจทย์ขึ้นมามันมันมันดูดูยากลำบากไปนิดหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดในวันที่สิบธันวาเนี่ยเอ้ยสิบมิถุนายนเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยครับแต่ แต่ต้องกล่าวถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นะครับซึ่งเกิดในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็นานๆทีจะเกิดครั้งหนึ่งต่อปีเนาะ นะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าพายุฝนฟ้าคะนองพัดถล่มภาคอีสาน นะครับก็อยู่ในช่วงเดือนนี้แหละนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกิดวันนี้หรือเปล่าเนาะ น้ำในโตนเลสาบแห้งครับ โตนเลสาบก็คือทะเลสาบขนาดใหญ่หรือว่าทะเลสาบน้ำจืดของชาวกัมพูชา เกิดสุริยุปราคาวงแหวนนะครับ สี่ครับภูเขาไฟปะทุที่อินโดนีเซีย เหตุการณ์ที่เกิดในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือสุริยุปราคาวงแหวนครับเกิดที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของ รัสเซียนะครับสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็รวมไปถึง ทางอเมริกาเหนือนะครับที่จะมองเห็นสุริยุปราคาแบบวงแหวนตรงนี้เนาะ นะแต่ว่า พายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็เกิดในช่วงเดือนมีนานี่แหละเอ้ยมิถุนายนนะครับมีพฤษภามิถุนายนนะครับน้ำแห้งก็เกิดในช่วงเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าเกิดจากการกั้นเขื่อนนะครับสร้างเขื่อนกั้นของทางประเทศจีน นะครับส่วนภูเขาไฟปะทุที่อินโดนีเซียเนี่ยก็สามารถเกิดได้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะเนื่องจากว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในวงแหวนแห่งไฟนะครับหรือว่า Ring of Fire นะเขตที่มีการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกหรือว่าเคลื่อนตัวของหินหนืดนะครับทำให้เกิดภูเขาไฟแผ่นดินไหวอะไรก็ว่าไปรวมไปถึงสึนามินั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับเขาบอกว่าประชาชนชาวไทยนะครับได้รับวัคซีนนะครับตัวนี้ที่จริงอ่ะ ต้องกำหนดตรงนี้มาด้วยนะครับเพราะว่าการได้รับวัคซีนเนี่ย นะครับ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทั้งประชาชนเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของซีโนแวคมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ในห้วงเดือนนี้ครับเดือนมิถุนายนครับแอสตราเซเนกาครับพร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวันที่เท่าไหร่ ดีเดย์ครับจากรัฐบาลครับที่ สร้างนโยบายหรือเร่งผลักดันในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัย นะครับการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยเนี่ยแล้วเป็นวัคซีนยี่ห้อที่มีชื่อว่าแอสตราเซเนกา นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ฉีดมาแล้วเข็มแรกหรือว่าเข็มที่สองก็คือฉีดซีโนแวคมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนใจมาฉีดแอสตรานะครับ รัฐบาลกำหนดให้วันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นวันดีเดย์ครับที่ ประชาชนชาวไทยนะครับทุกคนจะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา นะครับซึ่ง ครูก๊อฟก็ได้ไปรับวัคซีนชนิดนี้มาแล้วนะครับโดยไปฉีดที่ สถานีกลางบางซื่อ นะครับเพราะเนื่องจากว่า ถ้าสมมติว่ามีการเปิดเรียนก็ครูก๊อฟก็ถือว่าเป็นด่านหน้าเช่นเดียวกัน นะครับก็คล้ายๆกันกับบุคลากรทางการแพทย์แต่บุคลากรทางการแพทย์นี้ นะครับรู้สึกว่าอาการจะหนักกว่าในเรื่องของครูนะครับหรือว่าสายอาชีพอื่นๆเพราะเนื่องจากว่านี้เป็นด่านหน้าโดยตรงนะครับด่านหน้าโดยตรงนะครับซึ่งจะต้องได้รับวัคซีนที่ ที่ต้องดีกว่านะครับก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้ได้รับวัคซีนที่ดีกว่าและทั่วหน้าด้วยนะครับในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และก็คนไทยทุกคนนะครับให้ผ่านวิกฤตโควิดไปให้ได้ครับเราจะได้ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันสักทีนะครับเราจะได้ยิ้มให้กันอย่าง มีความสุขเนาะดังนั้นแอสตราเซเนกาครับเริ่มดีเดย์วันแรกนะครับโดยรัฐบาลไทยกำหนดให้เป็นวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ข้อต่อไปครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ย นะครับถือว่าเป็นวันครบรอบการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย นะครับอยากทราบว่าประเทศไทยเนี่ยปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาแล้วกี่ปี เราต้องเท้าความกันไปนะครับก่อนก่อนหน้านี้นะครับเราปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะครับหรือ เอ่อ ราชาธิปไตยด้วย นะครับ ทีนี้ เรา นะครับหรือปวงชนชาวไทยเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลง เนี่ยเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วเขาถามว่าปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ประเทศไทยนะครับประเทศไทย นะ ได้รับการปกเออได้ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาแล้วกี่ปีคำตอบก็คือ แปดสิบเก้า ปีมาแล้วนะครับ แปดสิบเก้า ปี นะครับปีหน้าก็วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่หกห้า ก็จะเป็นครบ เก้าสิบ ปีแล้วก็บวกไปอีก สิบ ปีก็คือ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าเจ็ดห้า นะครับ สองห้าเจ็ดห้า ก็จะครบ หนึ่งร้อย ปีพอดี นะครับในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ก็ แปดสิบเก้า ปีแล้วนะครับสำหรับ ประชาธิปไตย นะครับ ข้อต่อไปครับ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะของรัฐบาลที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย นะครับเป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่มีการนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งครับ นำมาใช้อีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเฟสสามเป็นโครงการเฟสสาม นะครับท่านคิดว่าเป็นโครงการอะไรครับข้อหนึ่งเขาบอกว่าโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อที่สองโครงการเราชนะข้อที่สามโครงการคนละครึ่งข้อที่สี่โครงการยิ่งช็อป ยิ่งได้ นะครับยิ่งช็อปยิ่งได้ คำตอบคือ โครงการคนละครึ่งนะครับแต่ ในข้อที่สี่เนี่ย ตรงเนี้ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าในตามนโยบายเขาประกาศว่ายิ่งใช้ยิ่งได้นะครับเลยเลยตอบคำว่าโครงการยิ่งช็อปยิ่งได้ไม่ได้นะจะต้องตอบโครงการคนละครึ่งนะครับส่วนเราชนะสวัสดิการแห่งรัฐก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ามาเปิดเฟสสามครับในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับประมาณสามสิบกว่าล้านสิทธิ์นะครับสามสิบเอ็ดล้านสิทธิ์เนาะประมาณนี้นะครับใครที่ได้ โครงการตรงนี้ไปก็อย่าลืมนำไปใช้จ่ายด้วยนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ช่วยพ่อค้า ช่วยพ่อค้าแม่ค้านะครับ ช่วยผู้ขายแล้วก็เป็นการช่วยตัวเราเองด้วย เพราะเราจะได้จ่ายค่าสินค้าแค่ครึ่งเดียวนะครับ มาดูข้อต่อไปครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับ ประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาในระดับทวีปเอเชีย คือการแข่งขันกีฬาประเภทใดครับ เดือนมิถุนายนนี้นะครับ ข้อหนึ่งครับ การแข่งขันนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ ไม่ทราบว่าเป็นรอบอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นโซนเอเชียเนาะ ข้อที่สองนะครับ การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ก็คือเป็นการชิงแชมป์สโมสรลีกเอเชียเนาะ สามครับ การแข่งขันแบดมินตันนะครับ Thailand Open นะครับ สี่ครับ การแข่งขัน MotoGP นะครับ สนามช้างบุรีรัมย์เซอร์กิต คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ โดยมีตัวแทนสโมสรของไทยเข้าร่วมการแข่งขัน สี่ สโมสรนะครับ แต่มีแค่ สาม สโมสรในไทยนะครับ ที่เข้าแข่งขันในประเทศตัวเองนะครับ ก็ประกอบไปด้วยราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แล้วก็การท่าเรือไทย เอฟ ซี รวมไปถึง บี จี ปทุมยูไนเต็ด นะครับ ซึ่งแข่งในประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในกลุ่มดังกล่าวนะครับ โดยมี สาม ตัวแทน สามสโมสรตัวแทนประเทศไทยที่แข่งในประเทศไทย แล้วก็อีกหนึ่ง หนึ่งตัวแทนของประเทศไทยครับ แต่ว่าไปแข่งที่อุซเบกิสถานก็คือเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งจัดในช่วงเดือนมีนาเอ้ยประทานโทษครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เองนะครับ ข้อต่อไปครับเขาบอกว่านโยบายเปิดประเทศครับ เพื่อรับนักท่องเที่ยวนะฮะ มันเป็นนโยบายที่ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศครับ หรือว่าเรียกเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศ พื้นที่แรกนะครับที่เปิดประเทศนะครับ ให้รับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเนี่ย ใช้ชื่อว่าอะไรครับ ข้อหนึ่งครับภูเก็ตแลนด์บ็อกซ์ ข้อไข่ครับภูเก็ตทูบ็อกซ์นะครับ ข้อต่อไปครับภูเก็ตล็อกบ็อกซ์ แล้วข้อที่สี่ครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ นโยบายการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ โดยพื้นที่แรกของประเทศไทยนะครับ เปิดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ใช้ชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั่นเองครับ